ผมก็ไม่อยากป่วย เพราะว่าเราทุกคนต่างทำงาน กินข้าวไม่ตรงเวลา นอนไม่เป็นเวลา ไม่มีความรู้ในการดูแลสุขภาพ แต่พอมาที่ Success More เนี่ย Phytovi ตัวเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนผมได้ จะให้ผมไม่เชื่อได้ไงครับ งั้น อีกประการหนึ่งที่ผมประทับใจคือ คุณหมอมีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนแปลง ย่นย่อความสำเร็จให้กับผู้คนทุกคน คุณหมอกล่าวว่า คนต้องการโอกาส แต่ไม่รู้จะทำอะไร มันทำให้ผมมองเห็นถึงลูกน้องผมหลายคน คือ เขามาทำงานกับเราอ่ะเขาก็แค่ได้ค่าแรงรายวันรายเดือน สิ่งที่เขามีคือความรู้สึกที่เขาอยากกลับบ้าน เขาคิดถึงพ่อแม่ เขาเดินทางมาไกล เขาอยากมีเงินเหลือเก็บ เพื่อที่จะไปดูแลคนที่เขารัก เขาอยากมีบ้านอยากมีรถ แต่เราก็ให้มากมากกว่าที่เขาควรจะได้ไม่ได้ เพราะเราก็คือต้นทุนที่เราต้องควบคุมการผลิต เพราะเราก็มีคู่แข่งทางการค้าถูกไหมครับ มันโดนทั้งตัวผม โดนทุกคน ทำให้ผมตัดสินใจว่า Success More คือเครื่องมือที่ สามารถที่จะช่วยคนได้ และช่วยผมได้ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมอยากให้เห็นว่า ธุรกิจเครือข่ายครับ มีเยอะมาก ผมเป็นคนที่ชอบการลงทุนและแสวงโอกาส แต่เชื่อไหมครับ ธุรกิจหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือธุรกิจเครือข่าย เพราะเคยมีแต่เพื่อนมาให้ตื้อง้อขอขาย แต่ Success More ต้องยอมรับว่าสุดยอดมากที่เจาะไข่แดงผมได้ ต้องขอบคุณ Success More จริงๆครับ ที่ทำให้ผมโชคดีในวันนี้ วันนี้ผมบอกตัวเองว่าผมตื่นมาใช้เงินครับ ไม่ได้ตื่นมาหาเงิน ทุกท่านชอบอารมณ์นี้ไหมครับ
ชอบ
เพราะถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เงินมันวิ่งหาเราทั้งเราหลับและเราตื่นไง ชอบไหมครับ
ชอบ
และทุกท่านเป็นคนโชคดีมากที่มาอยู่ตรงนี้ วันนี้ผมมีโอกาสได้แบ่งปันในเรื่องราวที่ผมเจอกับ Success More Success More เปรียบเสมือนกับลิฟต์หรือบันไดเลื่อน หรือ เรือสำราญหรือเครื่องบินที่พาเราไปสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากมีส่วนร่วมในความสำเร็จ อันดับแรกเนี่ย สิ่งที่เราต้องมีคือ ความเข้าใจในธุรกิจ เชื่อไหมครับว่ามีคนที่มาก่อนเราแล้วเขาสำเร็จได้มาด้วยเงินล้านครับ ท่านใดเชื่อช่วยยกมือให้ผมดูหน่อยครับ แทบจะทุกคน เพราะฉะนั้นเราเชื่อไม่ต้องสงสัย ถ้าเราอยากได้เงินล้าน มันก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ เพราะที่นี่มันคือขุมทรัพย์ที่พวกเราสามารถที่จะพิชิตเงินล้านได้ เหลือเพียงแต่ว่า เราจะต้องรู้อะไร เราจะต้องจดจ่อกับอะไร เราจะต้องมี ความคิดยังไง เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องสอนตลอดว่าโลกภายในที่แข็งแรงสร้างโลกภายนอกที่แข็งแรง สิ่งแรกที่เราต้องมีคือ วิสัยทัศน์ที่เราเข้าถึงในวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งคือคุณหมออาจารย์นกวันนี้ผมในตัวผมเองผมศรัทธาในวิสัยทัศน์ ศรัทธาวิสัยทัศน์เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่จะต้องมี นะครับเมื่อมีศรัทธาวิสัยทัศน์ผมอยากสำเร็จผมก็ต้องตัดสินใจที่จะมีอารมณ์ความสำเร็จนั่นคือสิ่งที่ผมต้องบอกตัวเองให้ได้ว่าต้องคุยกับตัวเองให้จบนะครับว่า เราจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม เราต้องทำอะไรเพิ่มพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับ ครับทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าจะพูดว่าเราต้องทำอะไรเพิ่ม มันใช้เวลาเยอะมากผมเลยขออนุญาตสรุปมาให้ฟังสั้นๆอันดับแรกคือ ผมมีความเชื่อที่ครบองค์รวมของ Success More ผมเชื่ออะไรครับ ผมเชื่อในโอกาสทองเปลี่ยนชีวิต เชื่อธุรกิจองค์กรดีมีคุณค่า เชื่อประสบการณ์คุณหมอที่นำพา เชื่อสินค้าเพราะใช้เองประทับใจ
อืม ตอนนี้กำลังชอบ
ผมเชื่อในระบบพัฒนาคนที่ล้ำเลิศ เชื่อทีมเวิร์กที่ช่วยกันเป็นนิสัย เชื่อ upline ที่เรียนรู้เข้มวินัย เชื่อหัวใจเชื่อมั่นในตัวเองครับ ไม่พอครับผมยังบอกตัวเองว่าผมต้องพัฒนาเป็นคนที่ใช่ นอกจากวิสัยทัศน์ความคิดและอารมณ์ที่ใช่ ผมบอกตัวเองอย่างนี้ครับ อย่าห่างระบบอย่าพลาดฟังก์ชัน อย่าเกลียดชังสายงานที่ดีพอ อย่าห่างโค้ช CEO และคุณหมอ อย่าย่อท้อแนวทางเปลี่ยนชีวิต อย่าขี้เกียจเดินทางหนีประชุม อย่าตกหลุมพรางทางธุรกิจ อย่าถอดใจเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิต จะพิชิตอดทนชนะเกมนี้ครับ พี่น้องครับ Success More มีเครื่องมือมากมายมหาศาล ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆครับ ถ้าเราอยากสำเร็จต้องใช้เครื่องมือให้ครบครับ ใช้สินค้าให้ตัวเองเป็นผลลัพธ์ ใช้พลังอัพที่แข็งแรงในระบบ ใช้ SLA 3 4 5 6 ให้คล่องครบ ใช้ประสบการณ์เจ็บปวดเป็นต้นทุน ใช้พลังงานทีมไทยและต่างประเทศ ใช้คำปฏิเสธเป็นเชื้อเพลิงหนุน
อืม
ใช้ใจเหนือภูมิโคตรปัดเคลื่อนคนครับ
อ๋อ
โค้ชชาวิทสอนในศาสตร์สูตร NLP ครับ อ่านคนให้ออก บอกคนให้ได้ บริหารคนให้เป็น รักษาความสุขของทีมงานให้ได้ เพื่อรักษาทีมนะครับ ดังนั้นธุรกิจ Success More เราต้องมีหัวใจกับการแบ่งปัน เปลี่ยนคำว่าอยากได้เป็นอยากให้ครับ ที่สุดของการให้คือคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดของความขมขื่นคือไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม
อืม
ที่สุดของความสำเร็จคือต้องเชื่อว่าเราทำได้ครับ
อืม
และที่สุดของการให้คือการให้โอกาสตัวเอง และสามารถแบ่งปันโอกาสให้ผู้อื่น นี่คือสิ่งที่ผมบอกตัวเองทุกวันในธุรกิจ Success More ครับพี่น้องครับ อยู่ให้ทน ผ่านนานและขึ้นคานคนสำเร็จ เพื่อคนที่เรารักและคนที่รักเราอย่างทันเวลานะครับ เพราะวันที่เราอายุมากขึ้น พ่อแม่เราอายุมากขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราคือคนที่โชคดีที่ Success More ขอบคุณครับ
เยี่ยมมากเลย สุดยอดปรบมือดังๆให้กับเฮียบุญ